コレクションの価値はそれを鑑賞する目によって決まりますのよ。
次はあの子たちと金庫ごっこをしようかしら。
อืม
コレクションの価値はそれを鑑賞する目によって決まりますのよ。
次はあの子たちと金庫ごっこをしようかしら。
เทเทเทเสียงเข้าไหมเนี่ย เสียงน่าจะเข้าแล้วเนาะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาหน่อย ก็ตู้กาชายังไม่มานะครับมันมาตอนเวลากี่โมง เนี่ยมันต้องรออีกเก้านาทีนะครับรอข่าวรอนาเวียไป นะ ก็คือตอนนี้ก็ต้องรอนาเวียไปก่อน เดี๋ยวเปิดดูในมือถือดิ ว่ามีคอมเมนต์อะไรไหมไหม โอ้มีคนเข้ามาดูแล้วนะ สวัสดีทุกคนนะครับที่ยินเสียงกันไหมเอ่ยนะครับ ก็วันนี้เราไม่ต้อง เปิดกาชาที่ทำงานนะครับเพราะว่าเรา เลิกงานแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบหนึ่งทุ่มของวันที่ญี่ปุ่นนะครับ ระหว่างนี้ก็รอ อ่ะผมให้ดูอะไรก่อนขำๆคนที่เข้ามาครับ แต่ผมโพสต์ไปในเพจได้ยังวะ เดี๋ยวดูแป๊บนะ น่าจะโพสต์ไปในเพจแล้วปะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะครบไปแล้วโอเค ก็นะครับ เดี๋ยวเรามารอเปิดกาชาเอมิลี่กัน นะ ก็อีกประมาณแปดนาทีนะครับ อีกแปดนาที นะ ระหว่างนี้ก็รอไปก่อน ก็เดี๋ยว ก็คุยไปเรื่อยแล้วกันนะครับก็อ่ะจะให้ดูก่อนว่าผมเตรียมไว้บ้างนะครับเอมิลี่ก็คือ อย่างที่ทุกคนรู้ครับก็ให้ดูก่อนว่ากาชาเนี่ยผมกดไปแล้วทั้งหมด เดี๋ยวนะอันนี้คือหนึ่งหน้าใช่ไหมสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ก็คืออันนี้คือสิบสาม สิบสามหน้าคือหกสิบห้าโลสิบห้าโล แล้วสุดท้ายคือคอรีนใช่ไหมคอรีนห้าดาวก็ถ้าว่าไม่มีการันตี แล้วตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยสิบโลนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่ากิโลเอมิลี่จะมานะครับ แล้วก็ผมเตรียมนี่ไว้ด้วยนะคือที่ความที่ผมคนบ้าเรื่อง ไอ้ค่าความสัมพันธ์ไงก็เลยแบบยังไม่ได้เก็บนะครับ รอเอมิลี่มาปุ๊บใส่เข้าทีปุ๊บอ่ะเก็บค่า ค่าอะไรอะไรค่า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 เพื่อนเลยนะครับ ก็จะต้องรอดูสวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีคุณอาอ๋อครูตอมมาเข้ามาดูด้วยเหรอเนี่ย
そのように私の瞳をじっと見つめるのは
สวัสดีทุกคนนะครับได้ยินเสียงกันได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย
何を見てしまう
คิดว่าน่าจะได้ยินเนาะ
限らない。
เดี๋ยวผมหูฟังผิดข้างวะ น้องนาจะมาช่วงไหนน้องนามาช่วง อ่ะผมบอกเลยว่าไม่เกิน ห้าจุดห้า เพราะมันเป็นเทพครับเทพเทพจะมารีรันตอนช่วงแฮตต้นๆอยู่แล้ว ห้าจุดศูนย์ เรารู้แล้วเป็นเอแน่นอนแล้ว ห้าจุดหนึ่ง ยังไม่รู้นะครับเป็นใคร ห้าจุดสอง ยังไม่รู้ แต่ห้า ห้าจุดสาม จะเป็นเจมาแน่นอนแล้ว ถ้าเกิดว่า ห้าจุดห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง จะรีรันเทพอีกสองตัว ก็ดูแล้วกันครับระหว่างระหว่างน้องนาเวนติ แล้วก็ปู่เนี่ยใครจะมานะครับ อ่ะก็รอดูกันนะครับ เดี๋ยวนะตอนนี้เรามีเทพห้าใช่ไหม ก็จะมีอ่ะมีเวนติ เอ ปู่น้องนา แล้วก็ฟูรินะ ฟูรินะเนี่ยน่าจะตัดน่าจะไปช่วงท้ายๆเลยน่าจะช่วง ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า ไปเลยนะครับ ผมก็เดาว่า ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง เนี่ย ก็เหลือแค่สามคนเนี่ยคือมีปูมีน้องนา มีเวนติใครจะมาก่อนก็ รอลุ้นกันนะครับ อ่ะใครอยากถามเรื่อง ห้าจุดศูนย์ อะไรของผมตอบได้หมดทุกข้อคำถามเลยนะ ดูครับมาร่วมเชียร์แล้วคนไม่เหลือเพชรเปิดอ๋อ <laughs> เอานะเออผมก็ไม่ได้มีเพชรเยอะเท่าไหร่ครับเออ ก็จริงๆอันนี้เตรียมไว้ให้เจมานะพุ่งตรงนี่คือเตรียมไว้ให้เจมานะ แต่ว่าก็ต้องรอไปยาวๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอ ระหว่างทางก็ไม่รู้จะเปิดใครเพิ่มหรือเปล่านะครับ เออ อ่ะตอนนี้กี่นาทีแล้วเดี๋ยวดูดูกาชาก่อน อีกสี่นาทีอ่ะแป๊บเดียวสี่นาทีแป๊บเดียวตอนนี้ใครมีคำถามอะไรอยากถามเรื่อง เบต้า ห้าจุดศูนย์ ถามได้เลยจะตอบให้ทุกคำถามเลยครับ อืมเท่าที่รู้นะ เพราะผมไม่เอง ผมรู้ว่าค่อนข้างเยอะละเออ จะตอบให้หมดเลยแล้วก็ อ่ะ แล้วก็เรื่องเรื่องอื่นในฐานทั้งหมดครับคือตอนนี้ผมเล่นก็มีเกนชินเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีอ่ะรางดาวก็เล่น นะครับ แต่รางดาวผมไม่ค่อยอยากโพสเรื่องเบต้าเพราะว่ามัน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 พูดยากครับ มีข้อมูลเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่ารางดาวมันเป็นแบบมันต้องคิดตัวเลขเยอะครับแล้วผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรก็เลยคิดว่าเออปล่อยไปแล้วกันนะครับ เออแต่นี้เกนชินเป็นหลักนะครับ เอมิลี่อ่ะอันเนี้ยเอมิลี่กับซาสึเกะเนี่ยเดี๋ยวจะมีคำตอบลงในเพจนะครับ ไม่เกินอาทิตย์หน้าใจเย็นๆนะครับ เอมิลี่กับซาสึเกะเนี่ยเดี๋ยวผมจะน้องเกี่ยวคินิสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลให้แน่นอนนะครับไม่เกินอาทิตย์หน้านะบอกไว้ก่อนเลย ใจเย็นๆนะครับ เพราะตอนนี้ เบต้าเขาอัปเดตเวอร์ชันใหม่อีกนะครับมีการปรับเปลี่ยนอีกนะครับ ก็ต้องรอดูว่าปรับเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยตัวของคินิสก่อนเลยคนรอดูเยอะมากนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าจะปั้นยังไงย้อนไปดูได้ครับที่เพจผมลงไปแล้วในทางการปั้นน้องคีนิสนะครับแบบ ซี ศูนย์ อาร์ ศูนย์ เลย เออ ไม่ต้องใช้ อาวุธด้วยเออว่าปั้นยังไงนะครับ แล้วก็ตู้กาชา ห้าจุดศูนย์ เคยลงไว้แล้วในเพจนะครับไปดูได้นะครับ ในเพจเคยลงไว้แล้วนะครับ คือครบเลยอ่ะทั้งสี่ดาวห้าดาวอ่ะ ไม่ไม่ใช่ทั้งไม่ใช่สี่ดาวทั้งตัวห้าดาวใหม่แล้วก็ตัวห้าดาวดีรันนะครับ เออ
次はあの子たちと銀行ごっこをしようかしら。
ตัวใหม่แทนนาฮิดะได้ไหมแทนนาฮิดะไม่ได้นะครับ แทนนาฮิดะไม่ได้เอมิลี่แทนนาฮิดะไม่ได้แน่นอนนะครับ เอมิลี่ คือ นาฮิดะดีกว่าถ้าไม่ได้รีบ เดี๋ยวรอตู้มากระทามาก่อนนะครับรอตู้กระทาตู้ยังไม่มาใครบอกรอเดี๋ยวตู้ยังไม่ตู้ยังไม่มาครับตู้อีกสองนาทีนะครับใจเย็นๆนะครับ อ๋อถ้าทีมนี้โลอ่ะพอเล่นได้ครับ ทีนี้โลทีนี้โลคือคือใส่แทนได้เอาง่ายๆแทนได้แทนได้ นะครับทีนี้โลเดี๋ยวให้ดูทีนี้โลเพราะผมเป็นเมนี่โลอยู่แล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับ ทีมนี้โลเนี่ย จะเป็นทีมทีมประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้ดูทีม เนี่ย ทีมนี้โลก็คือเอาน้องนาออกนะครับ ทีมนี้โลคือเอาน้องนาออกแล้วก็ใส่เอมิลี่เข้าไปแทน แต่ต้องบอกตรงๆว่าน้องนาก็ไม่ใช่เอมิลี่ก็แทนน้องนาไม่ได้นะครับแต่มัน แต่มันใช้ใช้ใช้แบบใช้พอๆกันได้อะเออแต่มันไม่ได้ดีเท่าน้องนาอยู่แน่นอนอยู่แล้วครับ อีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาทีใจเย็นนะครับ เชฟรูทใช่ไหมถ้าเชฟรูทเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมา patch หน้า patch หน้าเลยเพราะว่า สี่จุดแปด นี้จบแล้วไม่มาแน่นอนแล้วนะครับ ต้องรอ ห้าจุดศูนย์ ว่าจะ rerun ไหมนะครับ เป็นตัวละครที่ทุกคนอยากได้นะครับผมก็อยากได้ อันนี้คือรอตู้กาชามานะครับ <coughs> อ่ะศูนย์นาทีแล้ว เดี๋ยวรอมันเปลี่ยน เดี๋ยวเราเรากดดูนี่มันจะเปลี่ยนอะไร ยังไม่ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอแล้วกันหนึ่งนาทีนะครับ อืม ใช่ตอนนี้ยังไม่ได้สุ่มนะครับเพราะรอตู้มาอยู่นะครับอืม ตู้มันยังไม่มานะ สุ่มก่อนเดี๋ยวหน้าเวียออกนะครับ เอามันมันจะทองอยู่แล้ว ตอนนี้ผมคิดว่าคนสนใจเรื่องน้องคินิสมากกว่าน้องมอรานี่อีกนะเออ แต่จากที่เห็นข้อมูลแล้วเนี่ยผมคิดว่า ทั้งสามตัวใหม่ใน ห้าจุดศูนย์ เนี่ยดีทั้งดีดีทั้งหมดเลยนะดีทุกตัวเลยนะครับ ตัวละครที่ดีทุกทั้งหมดเลย อ้าวเอาหายไปแล้ว โอเค ตู้นาเวหายไปแล้วอ่าเดี๋ยวรอ รอตู้ใหม่เข้านะครับ สิบโลแรกของออทองเลยแหละเออก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันครับ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ออทองเลยก็อยากให้หลุดเรทแล้วกันนะครับขอแค่นั้นแหละพอแล้วนะครับ ถ้าไม่หลุดเรทก็จะดีใจมากนะครับ
しようかしら。
คือผมมาเป็นคนที่หลายคนชอบแบบ คิดว่าผมอวยเอมิลี่เยอะ <laughs> แต่มันก็ไม่ใช่นะคือผมแค่ชอบตัวละครนี้แบบว่าเขาผมว่าตั้งใจจะเอามาแทนที่ผมบอกอ่ะ คือเอา เอามาแทนน้องนา ให้น้องนาเล่นที่อื่นได้ครับอืม อ่ะมาแล้วนะครับมาแล้ว เดี๋ยวเลือกไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัว ตัวทดสอบเนี่ย มีมันให้มีมันให้แบบไหน เดี๋ยวไปดูกันตัวทดสอบกัน อ่ะดูทีทดสอบนะครับ แล้วดูค่าพลังตัว อ่ะเห็นไหมมันใส่ไปเลย เป็นเซตใหม่ของ อันนั้น วิธีการเล่นเอมิลี่ก็ง่ายๆครับวางวางดอกปุ๊บอ่ะติดไฟ จบ ปล่อยให้มันติดไฟไป
引っかくぞ。
แล้วก็อันนี้วางเพิ่มปึ้ง ชึ่ง
綺麗
เปลี่ยนดอก
散りなさい。
อ่ะแล้วก็เอาอันนี้อันนี้ไม่จงใจให้ให้ ให้ก้าหมิงมาเป็นตัวแปะไฟ เห็น damage จริงมันสี่ห้าหมื่นเหมือนกันนะเห็นป่ะ เพราะมันติดไฟมันมันจะแรงครับ
ちょっと失礼。
我に光を。
เห็นป่ะแป๊บเดียวตายแล้ว อ่ะเรามากดกาชาเลยดีกว่า ลองเล่นแล้วมากดกาชาเลยดีกว่า ได้รู้แล้วว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาเอมิลี่สิบโล ไป อ้าวไม่ทองว่ะ เฮ้ย อันนี้หกสิบหกหกสิบเจ็ดอันข้ามไปแล้วกันนะมันเท่ากับอ่ะเจ็ดสิบห้าแล้ว อันนี้ต้องทองแล้วล่ะนะครับ อันนี้เจ็ดสิบห้าไปแปดสิบห้า มันต้องทองแล้วนะครับ อ่ะโอเคทองละ เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบ โอ้โหเคอร์ฉิงมาเต็มหน้าเลย โอเคไม่เป็นไรเคอร์ฉิงก็ยังดาวไม่เต็ม ไม่เป็นไรไปต่อนะครับก็เป็น อ่ะนะถ้ามันนับสิบเลยแล้วกัน สิบใหม่อ่ะไม่เป็นไรข้ามเลย ยี่สิบ อ่าโทมะมาไงวะ สามสิบ ไม่มาอ่ะโอ้เกเซอร์มาอีก สี่สิบ โอ้ไม่มาด้วยโอ้โห ห้าสิบ โอ้โห หกสิบ โอ้ไม่ท้องก่อนด้วยนะโอ้โหคือแบบ อันนี้คือหนักเลยนะเนี่ยอันนี้คือต้องท้องแล้วล่ะ เฮ้ย อันนี้คือเจ็ดสิบแล้วนะ เจ็ดสิบเอ็ด โอเคมาเลย
ごきげんよう。
มาแล้ว โอ้นี่คือโหดเลยคือไม่ได้กดอาวุธเลยเสียดายเลย
と酒を手に景色。
ไม่เป็นไร แต่เราตั้งใจจะกดน้องอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะเออ อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ว่ามันเส้นใส่เกลือมาเท่าไหร่
通のために作られた船は港に止まる。
ไม่กดผิด
だからリーウェ
ที่ใส่เกลือมาสิบเองเหรอ โอ้ อ่ะไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ก็คือหลุดเลทนะครับเดี๋ยวดูที่เคอร์ถิงมันสีอะไรแล้วเนี่ย เมื่อกี้ที่หลุดเคอร์มาใช่ไหม ถ้าถ้าถิงสีสามอ่ะ
が沈着する。花と酒を。
ดูดิ สองสองพันกว่าเล่มอ่ะคือแบบ เยอะเกิน เอ้าเหรียญ เอ้าหินหมดอะไรวะเนี่ยลืมลืมทำหินนี้มาเหรอเนี่ย เออผมคิดว่าผมทำมาแล้วนะ ลืมได้ไงวะ
花と酒を手に景色を堪能しようとした。
เอมิลี่เอมิลี่เอมิลี่
あの頃とはもう違う。
คือผมจะพูดเสมอนะว่ายังไงตัว sup ก็ดีกว่าตัว ดี พี เค ตะเกมเนี่ย เออ หินหินหินขาดหก อันนี้ขาดยี่สิบ โอ้ยผมคิดว่าผมทำมาแล้วแท้ เดี๋ยวขาดหินอีก ขาดหินอีกสี่ก้อนต้องหาอะไรมาแลกก่อน อะไรท่านได้เยอะคือ หินน้ำอ่ะ อ่า เดี๋ยวนะอ่ะแปดสิบละขึ้นเป็น เก้าสิบ แล้วก็เดี๋ยวให้ใส่แฝกไม้ไปก่อนนะเพราะว่าแฝกอันเนี้ยมันทำแล้วมันจะไม่ work เท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างเดี๋ยวผมจะให้ใส่ไปในทีมนิโรด้วยไง ก็เลยจะให้ใส่แฝกไม้ไปก่อน เพราะว่าทีมเผาไหม้ยังยังไม่มีตัวเล่นเลยตอนนี้ โบนัสไม้อัตราคีความแรงคี นะ ประมาณนี้แหละนะครับ อ๋อไม่ได้ลูกอันนี้ด้วยนี่หว่าเออลืมเลย ได้ตั้งสามลูกเนี่ย ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
終わりを。
อ๋อแล้วก็สามลูกก็เดิม อ่ะโอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ
慌てる必要はない。
<laughs> ลึกแท้เล่นมาสามปียังไม่เคยได้เครื่องฉิงเลยผมเพิ่งได้เครื่องฉิง ติดกันสี่ตัวเนี่ยก็ จาก ที่เปิดกาชาดูดเลทตลอดเลย เล่นคอดีนแทนฟิตได้ไหมครับ ก็ได้นะคอดีนแทนฟิตก็ได้อยู่นะครับ
次はどこに行くんだ？
リーユへの名所を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。
อ่ะโอเค ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกัน ถึงแม้มันจะหลุดเลทแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมตั้งใจจะกดอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ